สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการส่องไข่ด้วยไฟฉายนะครับ ว่าไข่มีเชื้อมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับนี่ก็เป็นไข่หลังจากที่ฟัก 8 วัน ก็จะมีเชื้อ ขึ้นมาให้เห็นเป็นเส้นเลือดแดงๆนะครับ ซึ่งเส้นเลือดก็จะยังมองเห็นจางๆลางๆอยู่นะครับ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นไข่ที่มีเชื้อหลังจากที่ฟัก 13 วันนะครับ เส้นเลือดก็จะเริ่มขยาย ตามใบไข่นะครับ เห็นชัดเจนแล้วก็มีจุดแดงๆขึ้นมานะครับ ครับ หลังจาก 17 วันผ่านไปนะครับ เส้นเลือดแดงๆก็จะขยายเต็มใบไข่เลยครับ แล้วก็จะมีจุดดำๆตรงกลางไข่ ซึ่งมีลักษณะใหญ่ขึ้นมาและสามารถ ขยับตัวดิ้นดุกดิกดุกดิกได้นะครับ นั่นก็คือลูกไก่นั่นเองนะครับ ครบ 21 วันนะครับ ไข่ก็จะมีลักษณะเป็นสีดำ และก็ จะมีรอยร้าวตรงเปลือกไข่นะครับ ซึ่งเกิดจากการ ที่ลูกไก่ใช้ปากกระเทาะเปลือกไข่ให้แตก เพื่อที่จะได้ ออกมาสู่โลกภายนอกนะครับ จะได้มาเจอหน้าแม่แล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาฟัก ประมาณ 20-21 วันนะครับ
สวนหอบฝัน channel